เอาละครับเพื่อนๆก็กราบถึงเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กัน Ran Ready EP สามนะครับเป็นเซิร์ฟที่เพิ่งลุกได้จากเตียง <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับก็ปัจจุบันปลดล็อกถึงเลเวลสองร้อยเป็นเรียบร้อยมีของอะไรใหม่บ้างใน patch นี้เดี๋ยวไอ้แบงค์จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคนละไลค์คนละแชร์ให้กันก่อนเลยแล้วก็ โหลด Ran Ready มาเล่นกันเยอะเซิร์ฟเราเล่นง่ายเวลง่ายบอทง่ายนะครับ M มีราคาตอนปัจจุบันนี้มีของเฟนเอ้ย spoil ไม่ได้ไม่อยาก spoil นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากไว้ก่อนเลยสปอนเซอร์ของเรา UgPhone ใครมือถือไม่แรงแต่อยากเล่นเกมหนักๆฟังทางนี้ UgPhone Cloud Phone สุดแรงแพ็กเกจที่แอดแบงค์แนะนำก็จะเป็น เค วี ไอ พี และ เอ็ม วี ไอ พี ตัวนี้ลื่นกว่าใหม่กว่าแรงกว่าบอทเกมไม่สะดุด เอ เอฟ เค ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่พักกันเลยทีเดียวคุณสามารถเอาลิงก์คำเชิญของ iBank ไปใช้เป็นส่วนลดคำเชิญได้เลยนะครับ tpgm ห้าห้า เอาไปใส่ตรงคำเชิญนะครับทุกคนเอาไปก่อนเลยนะครับอันดับแรกเรื่องการเลเวลนะครับที่จริงเนี่ยเลเวลทุกคนน่ะจะเลเวลแค่สี่เวลเท่านั้นนะครับเพราะว่าทุกเซิร์ฟแบบมันเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะครับเราจะเวลอีกแค่สี่เวลใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับไปเปิดบอทไว้ในโตเกียวหรือว่าในสำนักงานก็ได้นะครับแป๊บเดียวก็ตันเรื่องเลเวลไม่ใช่ปัญหานะครับต้องเลเวลสองร้อยเพราะว่าเลเวลสองร้อยเนี่ยสามารถเข้าแดนเทพได้นะครับความลับเยอะแยะมากมายที่แดนเทพนะครับอาวุธใหม่เนี่ยที่อัปเดตเข้ามาจะมีอยู่สองแบบนะครับอันดับแรกก็คือเฟนนะครับเฟนคลั่งเฟนราชานะครับเฟนราชาคลั่งเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตดูเลยว่าเราสามารถเอาเฟนธรรมดาไป craft เป็นเฟนราชาคลั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า craft ยังไงเนาะ <coughs> แล้วก็จีก็ไม่คิดจะใส่เสื้อผ้าให้กูสักหน่อยให้กูร่อนจ้อนอีกแก คืออะไรวะ โอเคทุกคนถ้าเข้าตลาดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้วิ่งมาซ้ายมือตรงนี้นะครับจะมี เอ็น พี ซี นักเล่นแร่แปรธาตุนะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับนักเล่นแร่แปรธาตุใช่ไหมเราสามารถผสมเฟรนได้นะครับเอาเฟรนธรรมดาหนึ่งอันนะครับใช้ตัว เศษอาวุธ อี พี สี่ ห้าชิ้นนะครับก็โอกาส craft หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินด้วยนะนะครับก็ craft เป็นเฟรนคลั่งได้นี่อันนี้เงื่อนไขแรกนะครับไอเศษอาวุธเนี่ยเราเอาอาวุธ อี พี สี่ มาย่อย นะครับห้าชิ้นอะไรก็ได้อาวุธ อี พี สี่ ที่เราใช้ไม่ใช้นะครับได้หมดเลยนะครับจะเป็นอัปเดตก็ได้จะเป็นธรรมดาก็ได้จะเป็นรุนแรงก็ได้ได้หมดนะครับเออได้หมดรุนแรงได้ไหมน่าจะได้นะมั้ง เออรุนแรงไม่ได้วะ ได้แค่ธรรมดานะครับเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆมีอาวุธ อี พี สี่ แบบเหลือๆอยู่แล้วรุนแรงก็ได้เนี่ยเห็นไหมเออใครไม่ใช้ก็เอามาย่อยๆนะครับเพื่อไปอาวุธเฟนคลังได้อาวุธเฟนคลังเนี่ย status ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือชุดสองร้อยชุดเนี่ยที่อัปเดตเข้ามาจะมีชุดเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกับชุดสองร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นเซต A นะครับที่เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซต B เนี่ยจะเป็นสองร้อยเราเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาเนี่ยเซต B เห็นไหมเซต B จะเป็นสองร้อยนะครับนี่นี่นี่แต่สังเกตดูนะครับทำไมเขาเขียนว่า critical movement speed ล่ะครับ แอดแบงค์ นะครับมันจะมีสามเซตสังเกตดูทุกคนชุดที่เรา craft ได้เนี่ยโอกาส craft เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาชุดเดิมๆนะครับมา craft เห็นไหมเอาชุดเดิมๆมา craft โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ สังเกตดูจะมีชุดที่เพิ่มคลินะครับเห็นไหมมันจะเพิ่มคลินี่เพิ่มคลิ หนึ่งจุดห้า นะครับมันจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเพิ่มคลินะครับมันจะเป็นเซตคลิจะเป็นเซตความเร็วในการโจมตีอ่านี่คือความต่างละนะครับคือเขาบังคับให้เราทำเลยไม่ว่าคุณจะใส่ชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือว่าชุดสองร้อยคุณต้องทำเซตนี้เว้ยเพราะว่าอะไรลองคิดดูนะความเร็ว ศูนย์จุดเจ็ดห้าสี่ ชิ้น อ่าคลิ หนึ่งจุดสองสี่ ชิ้น ความเร็วในการวิ่งหนึ่งจุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าสี่ ชิ้นเพราะฉะนั้นแล้วความต่างมันค่อนข้างเยอะนะครับมันจะมีชุดถ้าเป็นชุด A อ่ะมันจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดถ้าเป็น B มันจะเป็นสองร้อยสังเกตดูง่ายๆนะครับแล้วก็ craft ได้เลยอันนี้คือบังคับเลยนะเออบังคับเลยนะครับบังคับทำเลยนะครับถ้า craft แตกวัตถุดิบพวกนี้จะหายแต่ชุดนี้จะไม่หายใช่ไหมเออน่าจะไม่หายนะครับถ้าหายมันก็ไปด่าจีเอานะครับผมว่าพวกนี้หายพวกแร่หายแต่พวกชุดร้อยสองร้อยเนี่ยจะไม่หายเพราะฉะนั้นแล้วต้องจำเป็นต้องมีชุดสองร้อยป่ะไม่มีไม่ได้บังคับทำจัดเลยอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของชุด เพชฌฆาตนะครับอันนี้ก็จะสำคัญมากเนาะสำหรับตัวแลนเลดี้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ครับแดนเทพจะ bot ไม่ได้บอกไว้ก่อนนะครับ map แดนเทพจะ bot ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้อง bot มือเมื่อวานผมถามเจมมาว่าใช้ bot แลนนิวได้ไหม bot แลนนิวก็โดนแบนนะคือใช้ bot อะไรที่นอกเหนือจากที่เซิร์ฟมีให้มึงคือโดนแบนหมดในเซิร์ฟนี้เข้าใจตรงกันนะอ่านะครับผมใช้อันนู้นได้ไหมครับไอ้แบงค์ผมใช้อันนี้ได้ไหมครับผมใช้เหรียญเสียบเมาส์ได้ไหมครับโดนแบนหมด อ่าโดนแบนหมดนะครับใช้แค่ ในเกมมีให้เท่านั้นนะครับเผื่อใครแบบชอบใช้ช่องโหว่ของกฎหมายไงเออนะครับแบนหมด <coughs> บอสใหม่มาห้าตัวจริงๆนะครับเป็นบอสแดนเทพก็อาจจะเป็นบอสผมแดงบอสดาบบอสนูบอสพระอะไรเงี้ยแต่ไม่มีบอสปืนนะก็ที่เขาเขียนไว้ในอัปเดตเนาะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับกล่อง buff เจ็ดวันมาแล้วนะครับสำหรับหลายคนที่แบบว่าเล่นเจ็ดวันอะไรก็ซื้อใช้ได้นะครับหรือว่าจะซื้อแบบธรรมดาก็ได้นี่ก็แล้วแต่นะครับไป มาดูนะครับ status ดาบเฟนข้างพาวนะครับดู status เอาดูแค่ status อันบนพอนะครับสองร้อยสามสิบถึงสามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ status อื่นๆก็ให้เพื่อนๆไปดูเอานะครับผมจะดูแค่ status ข้างบนนะ แต่อาวุธเฟนอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วเว้ยเพราะว่ามันได้ status เหลืองอีกได้ status ส้มอีกยังไงก็ดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้เนาะ status บวก rate แปด จุดหนึ่ง อัตราสิบความแรงมีอัตราติดมาด้วยนะครับ อืมส่วนตัวผมว่าเฟนดีกว่าอยู่แล้วนะครับเออยังไงเฟนก็ดีกว่าเพราะว่าเฟนมันมีทั้งคีมันมีทั้งเด้งเลือดมันมีทั้งเพิ่มธาตุนะครับอะไรต่างๆยังไงอาวุธเฟนก็ดีกว่าแต่อาวุธเฟนมันแพงอะดิเอออาวุธเฟนมันแพงนะครับมันไม่ใช่ถูกๆนะเว้ยอาวุธเฟนอะนะครับมันแพงมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็หามาใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับเนี่ยดูดิผมให้ดูสเกลต่อสเกลเลยนะ ยังไงเฟนก็ตึงทุกคน แต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเฟนไง เออเฟนเนี่ยมันมีถึงยี่สิบอันหรือเปล่าเซิร์ฟเปิดมาห้าเดือนนะดูดิ นะครับอันนี้หมัดแดนเทพนะครับอยากให้ดูเนี่ยนะหมัดแดนเทพค่อนข้างสวยเลย นี่ ค่อนข้างที่จะดูดี ก็คือกิลนี้เขาไม่มีชุดใส่หรือยังไงวะกูงงเนี่ย นี่หมัดราชัน เป็นไง สวยว่าราชันราชันนะฮะค่อนข้างที่จะสวยสวยงาม อ่ะ นะครับถอดมาถอดมานะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปกอดูเอาแล้วกันนะเพื่อนๆไปกอดูเอานะครับว่าอันไหนมันแรงอันไหนมันไม่ถูกใจอันไหนมันถูกใจนะครับเอาตามที่เพื่อนๆชอบเลย นี่นะครับอันนี้หมัดสปินนะครับหมัดสปินก็ค่อนข้างก๊อตอยู่เซิร์ฟเรานะครับหมัดสปินแดนเทพปอกแขนสุริยะ นะครับธนูราชันนะครับ damage สามร้อยยี่สิบสองนะครับก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ damage ต่างกันประมาณสิบหน่วยถึงมั้ย เออประมาณสิบหน่วยได้อ้าวทำไมอันนี้แรงกว่าอันนี้นูเด็ก อันนี้เด็กสองร้อยสี่สิบ ทำไมนี้แรงกว่า นี่นูปินนะครับนูปินพลังงานสองร้อยแปดสิบสามนะครับอันนี้พลังงานสองร้อยหกสิบอืมอันนี้คาถาพาวนะครับคาถาพาวหอกราชันข้างนะครับมันเด้งเลือดโกงอ่ะ ศูนย์จุดห้า ความต่างเยอะนะครับทุกคนเด้งเลือดอะประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับอาวุธใหม่ชุดใหม่แล้วก็ patch ใหม่สำหรับแรนเลยตอนนี้ปิด season อยู่ใครจะมาเวลก็ยินดีต้อนรับเลยสายฟรีสายเติมน้อยจะไม่เติมจะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับเซิร์ฟเรารองรับหมดบอทง่ายๆนะครับเริ่มต้นแค่วันละยี่สิบกว่าบาทเองนะครับสำหรับแรนเลดี้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายมีอะไรสอบถามได้ที่หน้าเพจแรนเลดี้เลยนะครับแล้วก็ patch นี้อยู่ในหน้าเพจเหมือนกันนะครับรายละเอียด patch ค่อนข้างเยอะเวลาเกิดบอสต่างๆวิหาวิธีการหาของต่างๆนะครับง่ายๆนะครับแต่เซิร์ฟเนี่ยเติมน้อยก็เล่นได้นะครับไปแล้วทุกคนสำหรับแรนเลดี้เจอกัน จี เอ็ม ทักมาบอกว่าทำคลิปเสร็จแล้วโยนร้านได้เลยครับ กูต้องมาเหนื่อยโยนร้านให้อีกเหรอ จี เอ็ม ทำไมไม่เอาไปโยนเองล่ะอู้ ตายตายตายอ๋อเขาไม่อยากให้มันมีใช่ไหมได้ได้ได้คือของมันเพิ่งมาไงมันก็เลยยังไม่เกิดนะครับไปไปทุกคนเอาไปโยนร้านกันนะครับเอาไปโยนร้านในโรงเรียนดีกว่า เออ กูโยนจริงนะทุกคน นะครับมันเป็นของรีวิวไงเออเขาสั่งมาให้โยนก็โยน โยนก็โยนไป นี่ โอ้โยนร้านขายก็ไม่ได้ขายได้เก้าพันน่ะ โอ้กูโยนร้านหมดเลย โยนไปดี เสียดายนะ เออของดีๆทั้งนั้นนะครับ แต่มันสมควรทิ้งไปไว้ของรีวิวก็คือของรีวิวนะฮะ กูโยนทิ้งทั้งตัวแกล้งเจมมันดีมั้ย เอาดีมั้ย เอาดีมั้ยแกล้งแจ้งแกล้งเจมมันดีมั้ย เออ <laughs> เดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวแกล้งก็จะร้องไห้อีกอะ <laughs> ก็ประมาณนี้ฝากไว้ทุกคนเลยเลยดีไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>